กว่า เพราะว่าหลังเราอ่ะเขาต้องการก้ม แอนแล้วก็เอียงสีข้างมาท่าก้มจะดีมากคือ จะช่วยทั้งยืดแฮมสตริงแล้วก็ให้เลือดลงไปเลี้ยงที่ สมองนะเปิดเท้าห่างออกจากกันเล็กน้อยมือจับที่เอวยืนตัวตรงหลังตรงหายใจเข้า หายใจออกเขมวหน้าท้องนะแล้วก็ลดลำตัวลงมาเอาประมาณครึ่งหนึ่งก่อน half way ประมาณ90องศามือจับที่เอวเงยค้างไว้ มือจับที่เอวเงยค้างไว้ยืดอย่างนี้ลงมา ตามองไปยาวๆ3 2และ1หายใจออกลดลำตัวลงมามือ ใครที่มือแตะไม่ถึงพื้น มาแตะที่หน้าแข้งนะมือแตะที่หน้าแข้งแล้วหลังจากนั้นเก็บคางชิดอกไว้ เก็บคางชิดอกลืมตาตามองไปที่ระหว่างขาตัวเองก้นตัวเอง อย่าพยายามโดกไปด้านหลังดึงมาตรงที่ปลายเท้า ดึงมาที่ปลายเท้าเก็บคางชิดอกแล้วก็มองไปมองไป ให้รับรู้ได้ถึงเลือดที่กำลังลงไปเลี้ยงอยู่บนที่ศีรษะนะลืมตาแล้วก็มองไปทางด้านหลังแล้วก็นิ่ง นิ่งครูนับ10 9 8ถ้ารู้สึกตึงมากย่อเข่าหน่อยก็ได้ย่อเข่า7 6 5 4 3 2และ1โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นมากับลมหายใจเข้ามือจับที่เอวแล้วก็ยกลำตัวกลับขึ้นมาลมหายใจเข้า หายใจออกวางมือลง โอเค อันนั้นคือท่าก้มคือตอนนี้หลังเราได้องศาที่เขาเรียกว่า fold forward ก็คือท่าก้มลงไปเดี๋ยวครูจะมาสอนองศาเอียงนะกับท่า สามเหลี่ยม กางเท้าออกไปกางเท้าออกไปกางเท้าให้กว้างๆให้กว้างๆให้กว้างๆนะ ให้ปลายเท้าชี้มาด้านหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มหันหมุนปลายเท้าออกทางด้านซ้ายให้ปลายเท้าซ้ายชี้ออกไปทาง ด้านข้างนะ สะโพกเราไม่เฉียงอย่างนี้ เบดลงมาให้ตรงก็คือเขาเรียกว่าให้สะโพกเราขนาน ปลายเท้าซ้ายเฉียงลง90องศาปลายเท้าขวาเฉียงออกขึ้นไปด้านหัวแมทนะแล้วก็หายใจเข้ากางแขนสองข้าง ขึ้นให้อยู่ระดับหัวไหล่หายใจเข้า หายใจออกสะโพกทางด้านซ้ายส่งไปทางด้านซ้ายมือขวาเอนตัวลงมาเอนมือขวาลงมาลงมาลงมาแล้วมาจับที่ประมาณที่หน้าแข้งหรือข้างล่างหัวเข่านะจับไม่ต้องให้ลงไปลึกมากอย่างนี้แล้วตัวคว่ำแบบนี้ไม่เอา ที่ครูต้องการก็คือว่า ให้ จับที่ประมาณที่หน้าแข้งนะแล้ว อกเราไม่คว่ำลงอย่างนี้เปิดออกขึ้นมาเปิดหัวไหล่นะแล้วก็มือส่งขึ้นไปตามองไปที่ปลายนิ้วมือขวาของเราแล้วเราก็นิ่งขาสองข้างยืดตรง นิ่งตอนนี้ องศาของหลัง เราได้ยืดกระดูกสันหลัง แล้วก็ burning เกี่ยวกับตรงที่หน้าท้องช่วงหน้าท้องแหละ อยากลดไขมันหน้าท้องท่าโยคะมีเยอะมาก นิ่ง5 4 3 2และ1หายใจเข้ายกลำตัวกลับมาตรงกลางยืดแขนตรง หายใจออกปิดข้อปิดเท้าแล้วก็เปิดอีกด้านหนึ่งยืด แขนตรงหายใจเข้า หายใจออกมือ ลงมาลงมาอยู่ประมาณตรงที่หน้าแข้งมือขวานะแล้วก็มือซ้ายส่งขึ้นไป นะพยายามผลักหัวไหล่แล้วเนี่ยไปทางด้านหลังเหมือนประมาณว่าเราเอาหลังจะไปชนกำแพงมือสองข้างเห็นไหมอยู่ในระดับเดียวกันสองขายืดตรง ส่งความรู้สึกไปที่หน้าท้องหายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ตามองไปที่มือซ้ายแล้วเริ่ม5 4 3 2และ1หายใจเข้ากลับมาตรงกลางปิดเท้าออกมาโอเค เดี๋ยวครูทำอีกท่าหนึ่งจะเป็นท่าองศา back bend เพราะว่ากระดูกสันหลังเขาต้องการให้เราก้ม เอียง เอียงแล้วก็แอนด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาทำท่า back bend แบบง่ายๆ มือพนมตรงกลางระหว่างหน้าอกเปิดเท้าห่างออกจากกันเล็กน้อย ส่งแขนสองข้างขึ้นเหนือ ศีรษะไปแล้ว ผลักสะโพกมาทางด้านหน้าเปิดอกขึ้นชี้อกขึ้นไปทางข้างบนเงยข้างตามองบนตามองไปที่บนหลังคาไว้หลังคานิ่ง5 4 3 2 และ 1 กลับมาตรงกลาง นิ่งหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกไปอีกรอบหนึ่งยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะผลักสะโพกมาทางด้านหน้าเปิดอกเงยคางขึ้นตามองบน ส่งสะโพกมาส่งมาเอ็นไว้เอ็นไว้องศา เรากำลัง back bend แอนหลังเปิดอกนะ5 4 3 2 1 หายใจออกมือวางลงตรงกลางระหว่างหน้าอกนิ่ง นิ่ง โอเค เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วจะทำเขาเรียกว่าองศาบิดนะ อย่างที่ครูบอกว่ากระดูกสันหลังเราต้องการ four movement of direction องศาบิดง่ายมากแค่บิดลำตัวนี้จับที่เอวอย่างนี้บิดนะ บิดไปมือสลับแล้วก็แตะไว้ที่เอวอย่างนี้ วอร์มก่อนมา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ครั้งจับที่เอวมองไปที่หัวไหล่มองไปที่ด้านหลังบิดไปบิดไปบิดไป 5ฝ่าเท้าสองข้างกดลงที่พื้นให้แน่นๆ 4 3 2 1 หายใจออกบิดมาอีกข้างหนึ่งจับที่เอวไว้จับไว้จับไว้บิดบิดไป 5 4 3 2 และ 1 คลายท่าออกมา หมุนไหล่ 3 2 1 โอเค